มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพรรคพลังสยาม สิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมือง เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาประกาศ คณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องพรรคพลังสยามสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมือง ตามที่นายทะเบียนพรรคการเมืองโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้มีการประกาศนายทะเบียนพรรคการเมือง ลงวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 เรื่องรับจดทะเบียนจัดตั้งพรรคพลังสยาม ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยเรื่องพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 นั้น นายบุญเพิ่ม ภูแสงจันทร์ หัวหน้าพรรคพลังสยามได้มีหนังสือแจ้งต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองว่า ในการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังสยามครั้งที่ 1/2568 เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2568 ที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้เลิกพรรคพลังสยามตามข้อบังคับพรรคพลังสยาม พ.ศ. 2563 ข้อที่ 123 ประกอบข้อบังคับพรรคพลังสยาม พ.ศ. 2563 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พ.ศ. 2565 กรณีดังกล่าวจึงเป็นเหตุให้พรรคพลังสยามสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมือง ตามมาตรา 91 วรรค 1 วงเล็บ 7 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยเรื่องพรรคการเมือง พ.ศ. 2560 คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงประกาศให้พรรคพลังสยามสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมืองตามมาตรา 91 วรรค 1 วงเล็บ 7 และวรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องพรรคการเมือง พ.ศ. 2560 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ